ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคินไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และแล้วเวลาก็ผ่านไปไวจริงๆค่ะ เผลอแป๊บๆนะหนุ่มๆ INTO one ได้เดบิวต์มากว่า สิบเอ็ด เดือนแล้วค่ะ ขาดอีกเพียงหนึ่งเดือนก็คือจะครบ หนึ่ง ปีแล้วนะ ตั้งแต่ที่หนุ่มๆได้เดบิวต์จากรายการช่วงเออหลิงเอออี ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ ซึ่ง stage เพลงเดบิวต์ของหนุ่มๆเนี่ยเป็น สเตจเพลง INTO one ค่ะทุกคน คือไม่รู้ว่าหนุ่มๆมีดวงสมพงษ์กับเลขหนึ่งขนาดนี้นะ คือในชื่อวงนะคะก็มีเลขหนึ่ง แถม เมมเบอร์ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คน และนอกจากนี้นะคะ สเตจการแสดงของเพลงเดบิวต์ของหนุ่มๆ INTO one มีทั้งหมด สิบเอ็ด สเตจ สิบเอ็ด การแสดงค่ะ โอ้โห เลขหนึ่งหนึ่งเดือนนี้ต้องมาแล้วนะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็มี account ในเวยปอนะคะ กับ account เทียนเหยาเจนได้ทำการรวบรวม stage มา mix กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ กับ stage เพลง INTO one ในเวอร์ชั่นที่รวมกันทั้งหมด สิบเอ็ด สเตจ สิบเอ็ด การแสดงค่ะทุกคน โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม อันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกับการแสดงของหนุ่มๆในช่วงเวลา สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะ กับ สเตจเพลงเดบิวต์ INTO one ค่ะ อันนี้คือพี่ Riki ยังอยู่นะ แล้วคือแบบเปลี่ยนแต่ละ stage คือแบบ smooth มาก
独特的内心狂热，击破每种隔阂，
อ๋อ โอ้ยน่ารัก ชอบทรงผมเดี๋ยวอยู่แบบผมรักใคร
只不过不想在黑夜里那么沉默。
ซันตัว <laughs> หโมโม
成长，真青春，享受着畅快的就是现在。
หยวนหยวน
因为黑夜的星河，才更依赖陪伴你。有一种记忆，这是这些的。Can't wait to see the sun, my
อ๋อคิดถึงพี่ลิกกี้ Mika โอ้ คือสี ผมน้องนายคือแบบ ชอบผมดำอ่ะ พอเห็นภาพที่พี่ Riki ไม่อยู่แล้วมันก็ใจหาย
我们凝聚的勇气，不同视角的梦里，遇到的荆棘，挑战是最好的证明。和时间的大战让热爱扩散。
พี่ป๋อ อ๋อไฟไฟ
你伸出的双手让世界温柔，像我那么逞强，也和我用笑容接受每个奖赏。
โอเค เออเพอเคอ
因为黑夜的星河里，才更依赖陪伴你。有一种记忆，请记在心底。Can't wait to see the sun, where dreams come true for Always be the one. Oh oh hey，我够勇敢，也不平凡，不爱孤单。Oh oh hey, go hand in hand, be a superman，梦中才好玩。We are into one。
โอ้ยคิดถึง
Zero to the one. Be only one. 行囊被梦装上填满，
โอ้ สายตา หล่อมาก
能量补给我们爱，让我靠岸。
พายพายใส่แว่นดีงาม
你的双手就是浪漫。Breaking through the mist, you will be waiting there.
ลิกกี้
Into the one, into the one, into the only one. No matter what we do, into the one, into the one, into the super one.
อ๋อ
Oh oh hey，我够勇敢，也不平凡，不再孤单。Oh oh hey, go hand in hand, be a superman，梦中才好玩。We are super one. We are super one. Be only one.
อ๋อ ตัด stage ได้ดีมาก smooth มาก โอ้ยหนุ่มๆ INTO วัน คือมันจะเป็น stage รวม สิบเอ็ด stage แล้วคือมันมีพี่ Riki อยู่เลยอะทุกคนคือแบบ พอมาเห็น stage รวมแล้วแบบมี stage ที่ไม่มีพี่ Riki มันอด อดแบบว่า เสียใจอดที่จะใจหายไม่ได้เหมือนกันนะแบบ อ้ายเมื่อไหร่จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่านมา สิบเอ็ด เดือนแล้วนะคะ เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งเดือนก็คือจะครบหนึ่งปีทุกคนเวลาผ่านไปไวแบบไวจริงๆเลยนะ คือเป็นเพลงที่คิดว่าถ้าหลังจากนี้อีกหนึ่งปีแล้วเรากลับมาฟังอีกมาดูอีก บอกเลยว่างานนี้ อาจจะยิ้มไม่ออกน้ำตาอาจจะตกในแทนนะคะทุกคน เวลาผ่านไปไว ไม่อยากให้ถึงเวลาที่ต้องนับถอยหลังเลยอ่ะอืม ก็นั่นแหละค่ะจบกันนะคะกับ Reaction วันนี้ผ่านไป สิบเอ็ด เดือนไวจริงๆค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย
Zero to the one.